ดาวเคราะห์ Nibiru กำลังเข้ามาใกล้โลกความจริงหรือแค่เรื่องลวง Nibiru หรือ Planet เป็นชื่อที่ถูกใช้เรียกดาวเคราะห์สมมติที่เชื่อกันว่าจะโคจรเข้ามาใกล้โลกในอนาคตทำให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงต่างข่าวลือเกี่ยวกับ Nibiru แพร่หลายอย่างมากบนอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปี 2012 ซึ่งมีการทำนายวันสิ้นโลกมากมายอย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่า Nibiru มีอยู่จริง และไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใด ๆ ที่สนับสนุนการมีอยู่ของดาวเคราะห์ดวงนี้ ข่าวลือเหล่านี้มักมาจากกลุ่มคนที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดและวิทยาศาสตร์เทียม การเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ Nibiru สามารถสร้างความตื่นตระหนกและความหวาดกลัวให้กับผู้คนได้ ดังนั้นการตรวจสอบข้อมูลและแหล่งที่มาของข่าวสารจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ที่มาของข่าวลือเรื่อง Nibiru สามารถสืบย้อนไปได้ถึงนานซีลีเดอร์ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Zeta Talk ในปี 1995 ลีเดอร์อ้างว่าได้รับการสื่อสารจากมนุษย์ต่างดาวที่ชื่อ Zeta Reticuli และมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้ได้เตือนเธอว่าดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่ชื่อ Nibiru จะพุ่งชนโลกในปี 2003 วันที่ดังกล่าวผ่านพ้นไปโดยไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น แต่ข่าวลือเกี่ยวกับ Nibiru ก็ยังคงแพร่หลายต่อไปลีเดอร์และผู้สนับสนุนของเธอยังคงเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ Nibiru และภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้น การตรวจสอบข้อเท็จจริง ๆ และแหล่งที่มาของข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญเพื่อหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง นักวิทยาศาสตร์จากNASAและหน่วยงานอื่น ๆ ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือเรื่อง Nibiru อย่างต่อเนื่อง พวกเขาชี้ให้เห็นว่าไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใด ๆ ที่สนับสนุนการมีอยู่ของดาวเคราะห์ดวงนี้ หากมีดาวเคราะห์ขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้โลก เราจะสามารถตรวจจับได้กล้องโทรทรรศน์และอุปกรณ์อื่น ๆ เป็นเวลานานแล้วนอกจากนี้ วงโคจรของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราได้รับการศึกษาและทำนายอย่างแม่นยำ และไม่มีวัตถุใด ๆ ที่มีลักษณะเหมือน Nibiru ที่กำลังจะเข้ามาใกล้โลก การเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องและเชื่อถือได้เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อต่อสู้กับข่าวลือและทฤษฎีสมคบคิด ถึงแม้ว่า Nibiru จะไม่มีอยู่จริง แต่ข่าวลือเกี่ยวกับ Nibiru ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องบนอินเทอร์เน็ตและในสื่อต่างๆ เหตุผลหนึ่งก็คือความกลัวและความไม่แน่นอนของผู้คนเกี่ยวกับอนาคต ข่าวลือเหล่านี้มักจะเล่นกับความกลัวของผู้คนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ และความไม่มั่นคงทางการเมือง การเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้ข่าวลือเหล่านี้แพร่หลายเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อที่เราจะสามารถตอบสนองต่อข่าวลือเหล่านี้ได้อย่างเหมาะสม และให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ผู้คน การตรวจสอบข้อมูลและแหล่งที่มาของข่าวสารเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของข่าวลือและทฤษฎีสมคบคิด ก่อนที่จะเชื่อหรือเผยแพร่ข้อมูลใด ๆ ให้ตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้หรือไม่เช่น เว็บไซต์ของหน่วยงานวิทยาศาสตร์ หรือบทความที่ได้รับการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญนอกจากนี้ ควรระมัดระวังข้อมูลที่มาจากเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือ หรือบุคคลที่ไม่ระบุตัวตน การคิดอย่างมีวิจารณญาณและการตรวจสอบข้อเท็จจริง เป็นทักษะที่สำคัญในการนำทางในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร การเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องและเชื่อถือได้เป็นสิ่งสำคัญในการต่อสู้กับข่าวลือและทฤษฎีสมคบคิด หากคุณพบเห็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ Nibiru หรือเรื่องอื่นๆ บนอินเทอร์เน็ตให้รายงานข้อมูลนั้นไปยังผู้ดูแลเว็บไซต์ หรือเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนั้น การให้ความรู้แก่ผู้อื่นเกี่ยวกับวิธีการตรวจสอบข้อมูลและแหล่งที่มาของข่าวสารก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน การทำงานร่วมกันเพื่อเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกสามารถช่วยลดผลกระทบของข่าวลือและทฤษฎีสมคบคิดได้ การตระหนักถึงคติส่วนตัวของเราเป็นสิ่งสำคัญในการประเมินข้อมูลข่าวสาร เราทุกคนมีคติที่อาจส่งผลต่อวิธีการตีความข้อมูลของเราตัวอย่างเช่น เราอาจมีแนวโน้มที่จะเชื่อข้อมูลที่ยืนยันความเชื่อที่มีอยู่ของเรา และปฏิเสธข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อนั้น การตระหนักถึงอคติของเราสามารถช่วยให้เราประเมินข้อมูลได้อย่างเป็นกลางมากขึ้น และหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของข่าวลือและทฤษฎีสมคบคิด การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และพิจารณาข้อมูลจากมุมมองที่หลากหลายก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน การพัฒนาทักษะการคิดเชิงวิพากษ์เป็นสิ่งสำคัญในการประเมินข้อมูลข่าวสาร ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์รวมถึงความสามารถในการระบุคติประเมินหลักฐาน และสร้างข้อสรุปที่มีเหตุผล การฝึกฝนทักษะการคิดเชิงวิพากษ์สามารถช่วยให้เราประเมินข้อมูลได้อย่างเป็นกลางมากขึ้น และหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของข่าวลือและทฤษฎีสมคบคิด การตั้งคำถามกับข้อมูลที่เราได้รับ และการพิจารณาแหล่งที่มาของข้อมูลเป็นส่วนหนึ่งของการคิดเชิงวิพากษ์ การศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เป็นสิ่งสำคัญในการทำความเข้าใจโลกของเรา ความรู้ทางวิทยาศาสตร์สามารถช่วยให้เราเข้าใจถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และแยกแยะระหว่างวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง และวิทยาศาสตร์เทียม การเรียนรู้วิทยาศาสตร์สามารถทำได้หลายวิธี เช่นการอ่านหนังสือ การชมสารคดีและการเข้าร่วมกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ การมีความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ สามารถช่วยให้เราประเมินข้อมูลได้อย่างเป็นกลางมากขึ้น และหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของข่าวลือและทฤษฎีสมคบคิด การมีส่วนร่วมในชุมชนออนไลน์ที่ส่งเสริมการคิดเชิงวิพากษ์และการตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นสิ่งสำคัญ การเข้าร่วมชุมชนเหล่านี้สามารถช่วยให้เราเรียนรู้จากผู้อื่น และได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่นสามารถช่วยให้เราพิจารณาข้อมูลจากมุมมองที่หลากหลาย และหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของข่าวลือและทฤษฎีสมคบคิด การมีส่วนร่วมในชุมชนออนไลน์ ยังสามารถช่วยให้เราเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้อง และต่อสู้กับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องได้ การสนับสนุนองค์กรที่ทำงานเพื่อส่งเสริมการคิดเชิงวิพากษ์และการตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นสิ่งสำคัญ องค์กรเหล่านี้มักจะทำงานเพื่อเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้อง ให้ความรู้แก่ประชาชนและต่อสู้กับข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง การสนับสนุนองค์กรเหล่านี้สามารถทำได้หลายวิธี เช่น การบริจาคเงิน การเป็นอาสาสมัครและการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรเหล่านั้น การสนับสนุนองค์กรเหล่านี้สามารถช่วยให้เราสังคมที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ การเข้าใจว่าทฤษฎีสมคบคิดทำงานอย่างไรเป็นสิ่งสำคัญ ทฤษฎีสมคบคิดมักจะเริ่มต้นจากข้อสงสัยหรือคำถามเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญ จากนั้นก็มีการสร้างเรื่องราวที่ซับซ้อนเพื่ออธิบายเหตุการณ์นั้น ทฤษฎีสมคบคิดมักจะอ้างว่ามีกลุ่มคนลับๆ ที่กำลังควบคุมเหตุการณ์อยู่เบื้องหลัง และพยายามปกปิดความจริง การเข้าใจถึงกลไกการทำงานของทฤษฎีสมคบคิดสามารถช่วยให้เราตระหนักถึงสัญญาณเตือนภัย และหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของทฤษฎีเหล่านั้น ในท้ายที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดคือการใช้เหตุผลและหลักฐานในการประเมินข้อมูลข่าวสาร อย่าเชื่อทุกสิ่งที่คุณอ่านหรือได้ยิน ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและแหล่งที่มาของข้อมูลเสมอ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการตรวจสอบข้อเท็จจริงจึงเป็นทักษะที่สำคัญในการนำทางในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร การใช้เหตุผลและหลักฐานสามารถช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของข่าวลือและทฤษฎีสมคบคิด และตัดสินใจได้อย่างมีข้อมูล